สบายดีพี่น้องว่าจะกูจะคนได้ คนที่คุม ความรู้เลย แม่น้องเกดไปเก็บเห็ดพี่น้อง นี่เห็ดปวก เก็บนี่เลยลงไปเบื้องหน้ามา บีบหัว
กูได้ เกิดอะไรกันนะ
เอ้าไปผู้เก็บเกิบ
มากระซาย
เก็บกระชามพร้อม
ที่บอกใช่เนาะ มีปลาแล้วเอาให้
มันออกเลย ไปเบิ่งบอลเขาเอาปีกายเนี่ยอันนี้ มีดหรือเปล่า โอ้เปล่ามีดจิ้มมาให้เลย
เอาให้
เอาเห็ดปวกเด้อพี่น้อง อย่าปากดังอย่าปากดัง นี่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 เห็ดนี่นี่นี่ แม่น้องเกดเอาแล้ว น้องต้อยเป็นมือกล้อง เอาไม้จิ้มอ่ะ เด้ดอกอ้าดอกนี้ดอกนี้ดอกจูมนี่ เห็ดมันฮักไหมดอกจูมอ่ะ นี่ดอกจูมนี่ไม้ที่ถือเลยนี่ เออพวกพวก พวกอ้อยป้อเปื้ออยู่แล้วพวก พอได้แกงแรงอยู่ได้ ออกฟังพวก โอ้ฟังคุณก็ออกพวกพวกผ้าขาวเลย อย่าปาก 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 อย่าปากเด้อพี่น้อง
เอาปวดแล้วพี่น้อง
ไอ้ปวดพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ
คนเห็นทางนี้เลย
ให้แม่น้องเกดเก็บ เดี๋ยวเราจะลงเบื้องหน้าอีก นี่นี่ดอกนี่ยังเก็บประมาณนี่ ดอกนี่ ได้ทางนี้พี่น้อง มันออกวานนี่พี่เนาะพวกน้อยนี่ โอ้เนาแล้วก็มีโอ้หลายด้วยเอ้ย แล้วก็จะเอาเมื่อนี่เอาไม่ใช่บ่
พอเมื่อ
พกเมื่อเนาะ มาเริ่มเอาเมื่อเอาเมื่อบาเดียวเอา
เมื่อเมื่อเห็นอื่นเห็นก็นำพ้นมา
เออเอาเอาไปนาเลยเนาะ
เออมันเพราะคนเห็นกันหาเห็ด
เก็บตัวนี่กองไว้ให้แม่โควิดพี่เนาะ โอ้เพิ่นเก็บอยู่ข้างหัวพอ เก็บเอาเลย เพิ่นเพิ่นเห็นน้อยเดียวนะแม่เกะเห็นน้อยเดียว มันต้อยมาซอกเห็นไหมเปื้ออยู่
อ๋อคือดอกอะไร
ดอกน้อยเนาะดอกน้อย ปักปัก เอาเห็ดปวกพักหัวเขา
เอาสิ
มีอย่าปากอีก เก็บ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  โอ้ย เอาเห็ดปวกเอาเห็ดปวกพี่น้องผูป่าหกเนี่ยหมุนเข้าไปกันเด้อ ไปเก็บกันเด้อ เอาเห็ดปวกเด้อพี่น้อง ข้างมีบ่มีบ่โอ้ข้างนี้ก็มีโอ้ย เฮ้ยพี่พี่พี่จอกช้ำดอกผู โอ้หลายเติบอยู่ได้ เก็บมือแกงกินน้ำเดียว นี่พี่น้องอ๋อจูมอยู่ก็มี มาเด้อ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  เก็บผักปวกนั้นน้องต้อยด้วยจ้า ถ่ายกล้องหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ แม่น้องเกดก็มาเก็บข้างนี้เลยเนาะ เออด้านแหละอ่ะ ปุ๊แถวพุ่นก็มีอ้อยจุ่มๆอยู่หันปุ๊ เปิดเก็บกระซามน้อยหนึ่งมา ได้เหยียบได้ พอมาหกโอ้ยยุงกับยุง พี่ทางน้องต้อยเห็นพี่น้องโอ้ยงามเถิบ นี่เห็ดปวกเห็ดปวก งามโบ เฮ้ยดึงเอาเลยหักเลยเนาะ นี่ แต่พอมันเอาเนาะพี่น้องเอาเห็ดออก ห้าม ดอกพอดีแกงเลยนี่ ปวกน้อย อืม เก็บเห็ดปวกเด้อแกงกินแรงได้แล้วอาหารแรง ปากดังเลย ปากดังก็บ่มีคนดอก ใส่ลูกสาวมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วบ่เห็นฟ้าบ่เคยเอาฮะ เบิ่งแล้วบ่เห็นว่ะ ตัวแม่เด้ มาเบิ่งแล้วว่ะ อืมเห็ดปวก เก็บแล้วไปเอาไปเบิ่งอยู่นาไปอีกพี่น้อง ออกเลยอยู่นา เก็บเกลือเว้น นำใบตองมาปูดเบิ่ง อืม อ้าว ตัวนี้คือเห็นแต่ก้านมัน ปืดไปก่อน มันสิหมดแล้วล่ะเนาะ อืมเห็ดปวก นี่นี่นี่เห็ดปวกเลย ดึงเอาสักอะ นี่ได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ยไม้อันนี้ก็ อ่าตัวนี้ยังจูมอยู่นี่นี่ นี่ เฮ็ดเอาได้อันนี้ อ่าจุ่มๆอยู่นี่เด้ เด้ อย่าตาลายเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดก่อน เก็บเอาเทื่อละดอกสองดอก นี่
มันก็คืออะไร
เออ บ่ต้องเอาปีกาเลย ลงไปเบื้องหน้าค่ะ นี่โอ้ยมือบังพี่น้องขอโทษเด้อ ให้ได้เอาเนาะตัวนี้ไม้จิ้มมาเนาะ แม่โควิดเอาอยู่ ให้แล้วตัวจูมนี่ อืม นี่ได้พวก
มาแล้ว มันเที่ยวเก็บเอา อือมา
นี่
มันสั่นรู้มันเบิ่งไปมันเตะเห็นออกมา
มันเห็นตัวมาบ้างเนี่ย
แล้วมันเห็นไปหาไอ้พวก
นี่นี่อ้อยเนี่ยนี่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 ดำดำอยู่นี่ เออนั่นแหละ พี่น้าทางในนี่นี่นี่ ดำดำเนี่ย
เห็นกันหายปุ๊บ
นี่เห็ดปวกเฮา ปากดังบ่ได้พี่น้อง อ๋อทางพี่ก็มี ทางพี่ก็มีพี่น้อง พี่ หอมแต่ตัวนี้ หอมหอม หอมเห็ดปวก อยากเน่าเลยตัวนี้ปวกใหญ่ตัวนี้ หาแน่มาอีกก่อนพี่น้อง คือสิหมดเลยล่ะครั้งนี้ แม่โควิดกำลังออกมา ป่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเนี่ย หมดเลยนะ ไปดีพี่น้ อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีใช่ไหม
ตูจ้านะ
ไอ้สุดจ้า
ตูจ้าแล้ว อาจจะดิบ
เห็ดปวกพี่น้องได้นี่เลย
เด็กกระซ้ำน้อยหนึ่งพี่น้อง
จะแกงไม่กินเห็ดบานนะ ตัวนี้ดอกใหญ่ออกสองออกอ่านสองหมู่
หมู่เดียวแล้วมันลาม
อันนี้
ถ้าว่าถ้าไทยตัวอันถ้าเราไปจู้ถ้าเราถ้าเราบ่ไทยเนี่ยออกเพิ่มอีกนี่ลายก็เก่า
มาแล้วมาเนี่ย
มันออกยาว
ออกยาวเลย
ไปเอาติ๊บข้าวให้สาวไปสาวเจ้าขเย็นไปไปคุณเด้อ เห็ดปวกพี่น้องได้อาหารแรงนะ ป้าอันนี้แหละ ปวกน้อยตัวนี้
มอง
หมดหมด ไม่อยากลงเบิ่งเลยนี่มีอีตายลงวะ มันลงเรียบเลยแล้วกัน
ตายลงทางเลย
มีมัน ตายไปลง
นี่อ่อนลงลงละ
เห็ดปวกอ่ะ เห็ดปวก
เพราะบ่เอาหญ้าให้แบ่น้อยนี่นี่
เจ้าขเย็นสงวดกับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงยัง เหือจะไหลฮ้อนเอาเห็ดพงเลย เห็ดปวก
มันเอาวันสิดับได้เฮ็ดอันนี้
เออเลียวไผ่ผม ไปใจมาขี่รถจักรไปเบิ่งก่อน
มีวันเถอะ
มานะ เงินมาให้มีเงิน
นี่คือเบิ่ง
ขี่จักรไปเจาะเข้าไปเบิ่งในมันออกเปื้อได้มันออกล่าได้
มัน เขาออกอันนี้นะ
ที่ออกเข้านี่นี่แหละ
ออกซ้ำนี้เลยออกอัน
อืม
วันสิดับนี่นะ
ออกอันนี้แหละออกลายหันหัน
ออกมือเดียวนี่นะ
ไปติดตะกตาเลยออกออกกันออกออกลาย เฮ้ยบางกล้องจ้ะ เจ้าก็เย็น แล้วมีตัวให้ปวกวานบางกล้องสาวไว้
แม่ แม่แม่ อัน
แกงเห็ดปวกมือแรงพี่น้อง
นี่
หอมใช่ตัวนี้ตัวออกใหญ่ๆนี่หอมจ้ะ
นี่น้อย
นั่นนั่นนั่น
มันน้อยบ่หอม
นั่นนั่น
นะ
นั่น
อันนั้น no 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 no
โอ้ย
ญาติเดียวพี่น้อง
ยามาไข่ อันนี้ก็หอมแต่เก็บมามันก็มาหอม ตัวนี้หนาวอยากหนาวเลยนี่ มันออกแต่ว่านี่ผลฟ้านี่พอดีจุ่มๆหาเว้นไว้
ว่านี่หาบ่เห็น
หาเว้น อันนี้ก็ยังบานเบิดเลย
มาแล้ว
แกงเห็ดปวกพี่น้องแซ่บๆมื้อแรง ข้าวเบื่อไปจงคุณอายละ
มาเลย
เอาไม่
เอาของ
หาข้าว
อย่าบังอย่าบัง
ครับ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าคลิปนี้กับสบายดี พอคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย